สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีเด้อค่ะ มาบัดนี้ออกเลาะกันจักหน่อย ตามมาเลยค่ะ แดดออกอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าอากาศแห่งเย็นเย็นเด้อค่ะ นี่มื้อนี้จุลี่กะค้อนตามานำค่ะมื้อนี้ เรื่องของเรื่องก็บ่แม่นหยังดอกค่ะ ย่านคือคลิปก่อนๆนี่ <laughs> เข้าป่าแล้ว เข้าป่ามือเปล่าแล้วก็ไปพ้อเห็ด แล้วก็บ่มีมือถือเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยค้อนตามานำค่ะ ไปบัดนี้ ย่างค่ะย่าง เห็ดหยังน้อนี่ เห็ดหางไก่งวงคือใดนี่ฮึ โอ้แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ เห็ดหางไก่งวงเนาะค่ะเนาะ นี่ พร้อมขึ้นเลยค่ะใหม่ๆ นี่ ขึ้นนำต้นไม้นี่ค่ะ เห็ดหางไก่งวงเด้อค่ะพี่น้อง นี่ เพิ่นว่าเอาไปเป็นยาเด้อค่ะนี่ จุลี่เคยเอาไปต้มชาเด้อค่ะพี่น้อง นี่ เคยไปเฮ็ดชาอยู่ ป่าชื้นอยู่เด้อค่ะ ป่าชื้น เพราะว่ายามเมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะค่ะ แล้วเบิ่งเห็ดอันนี้ แล้วเบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะ เห็ดอันนี้ ขึ้นเต็มอยู่ดอกค่ะพู้นน่ะ เห็นบ่เนาะ เลี้ยวไปไกลๆแบบนี้ ขึ้นเต็มอยู่ค่ะ นี่เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้หลายหลายค่ะ เห็ดอันนี้ เต็มอยู่ เบิ่งดู พู้นน่ะ เห็ดที่จุลี่ถ่ายให้เบิ่งขึ้นเต็มป่าอยู่ค่ะ นี่ จุลี่แนมหาเห็ดมันปูเด้อค่ะพี่น้อง อืม เห็ดอันนี้เต็มป่าอยู่แหม นี่ นี่ จักแม่นเห็ดอิหยังบุค่ะ เอาพ้อเห็ดอันนี้ เอ่อ เห็ดอิหยังน้อ เอ่อ จำชื่อบ่ได้อีกละ นี่ นี่นี่ค่ะนี่ อิหยังแซโด แซโดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ อยู่นำกันสองดอก เห็ดชนิดนี้ก็กินได้เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่แนะนำให้กินว่าซั่นพี่น้อง เพิ่น เพิ่นว่ารสชาติมันคืออันยางนี่ล่ะว่าซั่น คือบ่ <laughs> บ่มีรสมีชาติดอก คือจั่งเรากินยางนี่ว่าซั่น เหนียวเหนียวว่าซั่น เห็นเพิ่นว่าเนาะ ในหนังสือดอกค่ะ จุลี่เบิ่งในหนังสือ จูลี่มา <laughs> รอเบิ่งเห็ดมันปูเพราะว่า คลิปก่อนๆหน้านี้ ออกย่างบ่คิดว่าสิพ้อดันไปพ้อเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิลอง <laughs> มาจอบเบิ่ง ว่าเฮาสิโชคสิหมานบ่ แต่ก็บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ นี่ พ้อแต่เห็ดอันนี้ล่ะเต็มป่าอยู่ ขึ้นเต็มอยู่ เลาะต่อค่ะเลาะต่อ เคยมี เอฟ ซี ถามจุลี่เข้ามาอยู่ค่ะว่าเห็ดมันปูนี่ ฝรั่งเพิ่นกินอยู่บ่ว่าซั่น คนทางพี่เพิ่นกินอยู่บ่ว่าซั่น เพิ่นก็กินอยู่คือเฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแฮ่งส่วนมากฝรั่งเพิ่นซื้อในอั่นห้างในร้าน มากินเอาเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้ มาออกหาคือจั่งหมู่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ พอแล้วพอแล้วบัดนี้ เกือบแม่นเหยียบ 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 นี่นี่ เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปู โอ้ เกือบแม่นเน่า เกือบแม่นเน่าแล้วล่ะค่ะ นี่ นี่นี่นี่ เกือบมาบ่ทัน เกือบมาบ่ทัน เอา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 ตัดดู ตัดดู นั่นเห็ดอัน <laughs> เห็ดหางนก หางไก่งวง จุลี่เด็ดวังหนึ่งหั่นใส่ก้นตามานำ ตัดขามันไว้จักหน่อยก่อนค่ะ ขามันเป็นสีเละๆแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่เอาเอาไว้ ที่เหลือก็ไว้เป็นเชื้อ นี่ดอกนี่อยู่นำกันนี่ก็ ใส่บ่ได้แล้วนี่ เน่าแล้วค่ะ นี่ก็เกือบเน่า สองดอกนี่ก็เกือบเน่าแล้วค่ะนี่ เป็นสีเละๆแล้วล่ะ เดี๋ยวไปล้างแล้วก็เฮ็ดกินเลยนี่ ได้กินอยู่ดอกค่ะ ล้างแล้วก็เฮ็ดกินเลยนี่ สองดอกนี่ จงบ่ได้ นี่บ่น้อบัดนี้ นี่สงสัยสิเป็นแคนดี้แคป ซุ้มอัน ใบไม้แห้งแดดส่อง แหนมมาแต่ไกลๆสีก็คือคือเด้อล่ะ พอเข้ามาใกล้ๆผัดแห้งบ่แม่น อันนี้ก็เฮ็ดอิหยังเนาะนี่เนาะ นี่ก็จักแม่นเฮ็ดอิหยังบุนี่ บ่แม่นเห็ดมันปูดอกค่ะ เอ๊ะ มันสิหัวก็ขึ้นแม่นมันขึ้นแต่ก่อนหน้านี้เนาะเนาะพี่น้อง ผู้ใดคิดว่าจั่งใดก็เม่นเข้ามาเล่นนำกันนี่เด้อค่ะเด้อ เนี่ย มันสิขึ้นแต่ก่อนหน้านี้บ่ฮึ จุลี่ก็คือจั่งย่างดูอยู่ ก็คือจั่งไปหาเลาะอยู่ คือบ่พ้อแต่กี้แต่ก่อนก็ได้ พ้อเห็ดอันนี้อีกแล้ว ขึ้นเต็มป่าอยู่ค่ะ น่ะ นี่ เห็ดอิหยังเนาะนี่เนาะ ผู้ใดรู้เม่นมาบอกจุลี่แหน่เด้อค่ะเด้อ นี่ เต็มป่าอีหลีเด้อค่ะนี่ มันกินได้บ่ ผู้ใดก็เม่น ผู้ใดรู้ก็เม่นมาบอกกันแหน่ อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดรู้เม่นเข้ามาบอกจุลี่แหน่เม่นเข้ามาเล่นนำกันเด้อค่ะ เห็ดชนิดนี้จุลี่บ่รู้มันเห็ดอิหยัง โอ้โห นี่ค่ะนี่ค่ะเห็ดอันนี้ เต็มป่าอยู่อีหลีเด้ค่ะพี่น้อง เนี่ย หั่นน่ะเดี๋ยวไปเห็นบ่ค่ะ ปาติโถ มันเห็ดอีหยังล่ะหือ เห็ดมันปูดอกนี่ใส่ได้บ่น้อนี่เนาะ เป็นสี <laughs> คือดอกน้อยแท้ละนี่ อ่าเด็กดอกนี่เอาไว้บ่เห็น ดอกนี้เน่าแล้วค่ะดอกนี้ นี่เห็ดมันปูเน่าแล้ว เบิ่งดอกพุ่นดูพุ่นน่ะ ใส่ได้บ่พุ่นน่ะดอกพุ่นน่ะ ได้บ่ดอกนี่เอาดอกนั่นก็ทรงเน่าแล้วคือกันเอาบ่เห็น ดอกนั่นก็เน่าค่ะดอกนั่นก็เน่า มาบ่ทัน สรุปแล้วจุลี่คิดว่า เห็ดมันปูนี่มันคือสิขึ้นแต่ก่อนหน้านี้ล่ะเบิ่งทรงอ่ะ เพราะว่าลางดอกก็เน่าแล้วแหม ไปเบิ่งดอกนั่นดู เบิ่งดอกนี้ดูดอกนี้ดู ดอกนี้ดูใส่ได้บ่ ดอกนี้ขาอะ เป็นสีเละๆแล้วขา เอาตัดเอา เอาแต่ดอก ขาบ่เอาก็ได้ ขาไม่เอาก็ได้เอาแต่ดอกนี่ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะนี่ เอา ได้สามดอก <laughs> สามดอกเละๆมันถืกฝนดอกค่ะว่าแม่นหยังดอกนี่ พอดีช่วงนี้ฝนตกน้ำ ยามคืนฝนตก ยามมื้อเว้นมา แดดออกก็แห้ง อากาศเย็นเย็นถึงสิแดดออกได้ก็ได้ มีอีกบ่เนาะบัดนี้ มีฮอด lobster พุ่นลือบัดนี้ lobster <laughs> โอ้ยจะเน่าแล้วค่ะเน่าแล้ว พูดน่ะ เน่าแล้วเด้อค่ะนี่ โอ้ยพอฮอด lobster แล้วบัดนี้ คือสร้างเป็นแท้เนาะบัดนี้ มาบ่ทันคือใดเนาะนี่เนาะ คิดว่าน่ะ บ่ทันได้เห็นอีกดอกค่ะ บ่ทันได้เห็นบ่ทันได้เห็น ได้สามดอก มีสามดอก <laughs> เหลียวมาแต่ไกลๆเห็นเหลืองๆเข้ามาใกล้ๆค่ะผัดเป็นใบไม้ค่ะ นี่ คือสิซ้ำนี่เบิ่งทรงอ่ะ มือถือตามาก็ได้ สองสามดอกมือบ่ได้ถือตามานี่ก็ โศกหมานเทิงเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เบิ่งเอานั่นเถอะค่ะพี่น้อง จังที่ให้เบิ่งนี่ล่ะ ปลาก็ได้เนาะ พูดนั่นอีกดอกนึง เอาเอาได้อีกแล้วดอกนึง เอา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  ไม่ก็สิดีดตาบัดนี้ได้ได้บ่น้อบัดนี้ นี่ โอ้ดอกนี้งามอยู่ดอกค่ะนี่นี่ โอ้ได้ ได้เครื่องเดียว ขาหักซ้ำขาก็สิปล่อยเขาไว้หั่นล่ะค่ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกนี้คืออยู่ ดอกใหญ่เติบอยู่ดอกค่ะ อืม เอา สามสี่ดอกนี่ก็ได้แกงหนึ่งตัวนี่แหม ดอกใหญ่เติบอยู่ค่ะนี่ นี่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  ดอกใหญ่เติบอยู่ พอแกงอยู่ดอกพอแกงอยู่ค่ะพอแกงอยู่ โอ้เราเบิ่งเห็ด อืม เอ่อเห็ดหยังก่อนเนาะ โอ้ลืมค่ะเห็ดหูหนู เราเบิ่งเห็ดหูหนูค่ะเห็ดหูหนูค่ะพี่น้องนี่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  เราเบิ่งค่ะเราเบิ่งเห็ดหูหนู นี่ เห็ดหูหนูเด้อค่ะเด้อนี่ เอา ขึ้นเต็มอยู่ค่ะนี่ เห็ดหูหนูเด้อค่ะนี่ นี่ ดอกใหญ่เติบอยู่ ปกติเขาสิดอกน้อยๆดอกค่ะนี่ เอียงก็เนาะ <laughs> ซื้อเอียงก็เนาะ ทูตทูตจำบ่ได้ค่ะ จำซื้อบ่ได้ภาษาอังกฤษ นี่ เอา ได้ทั้งเห็ดหูหนูได้ทั้งเห็ดหางไก่งวง ได้ทั้งเห็ดมันปูวันนี้ สารพัดเห็ดเลยค่ะมื้อนี้ มีบ่เนาะบัดนี้ เห็ดมันปูเฮาอะ รอโดนเติบแล้วล่ะค่ะบัดนี้ วน วนหลายรอบเติบแล้วบ่ทันได้เห็นอีกดอกค่ะพี่น้อง คือสิสามดอกสี่ดอกซ้ำนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ แล้วก็เห็ดหูหนู เห็ดหางไก่งวงเนาะมื้อนี้เก็บวนไปค่ะเก็บเห็ดวนไปมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ คือสิซ้ำนี่เบิ่งทรงอ่ะ บ่ทันได้เห็นอีกดอกค่ะ ไปซะนะจุลีสิโง่คืนลงบ้านดอกค่ะ ออกมาฮอด ถนนแล้ว บ่ได้ตื้มกันดอกได้สามดอกซ้ำนั่นล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะสามดอกก็อิ่มดอกค่ะ สามดอกก็พอแล้วแลง <laughs> มื้อนี้ก็ได้ นี่ สั้นกายคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้เมียก็สวัสดี ลุยป่าออกมาฮอดถนนเนาะพี่น้อง ไปละค่ะบ๊ายบาย นี่ค่ะ สามสี่ดอกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย